ประเด็นที่ศึกษาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็น คำถามที่พวกหนูอยากจะถาม ทำไมห้องน้ำถึงมีกลิ่นเหม็น สอง ฉันอยากรู้ว่าจะกำจัดกลิ่นในห้องน้ำได้อย่างไร สาม ทำอย่างไรให้ห้องน้ำน่าใช้ กลุ่มพวกหนูมีชื่อโครงงานว่า ถุงดับกลิ่นสมุนไพร ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมา present ชื่อกลุ่ม Power Go ค่ะ ประเด็นศึกษาทำไมกล่องนมมีจำนวนมาก คำถาม หนึ่ง ฉันอยากรู้ว่าถ้ามีกล่องนมที่มีจำนวนมากจะเอาไปทำอย่างไร สอง ถ้านำกล่องนมไปรีไซเคิลจะได้หรือไม่ สาม ทำอย่างไรกล่องนมจะลดลง สี่ มีอย่างไรบ้างที่นำกล่องนมไปทำได้
การนำเอากระบวนการนะครับ จากนวัตกรรมไปใช้นะครับ แล้วก็เด็กนักเรียนก็ได้พัฒนาทักษะในการสื่อสารนะครับ รวมไปถึง จิตวิทยาของคุณครูนะครับ ในการ ในการ ให้นักเรียนเนี่ยได้ได้ ได้แสดงศักยภาพของเขาออกมานะครับ ได้นำเสนอนะครับ แล้วก็เห็นมี flowchart ด้วยเนาะ flowchart แล้วก็มีการเขียนป้ายขึ้นมาเกี่ยวกับข้อคำถามนะครับนะฮะในการนำไปใช้ในการทำโครงงานนะครับ นะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชม พี่ๆนะครับ ที่ได้นำกระบวนการตรงนี้ไปใช้เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในกระบวนการขั้นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ได้ขั้นที่สองค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นวางแผนค่ะ
ได้ครับเข้าใจเข้าใจครับแต่แต่มองเห็นแล้วขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองแล้วก็ อ่า โอเคมากเลยนะครับอ๋อในช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า คุณครูกำลังบอกว่าที่โรงเรียนอาจจะต้องต้องต้องใส่แมสเนาะแล้วก็มี พีเอ็ม
ค่ะ
สองจุดห้า เยอะแล้วก็เอ่อโรงเรียนอาจจะมีกิจกรรมเยอะอันนี้เราเข้าใจนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทำได้ในกิจกรรมที่หนึ่งกับกิจกรรมที่สองก็เลยบอกกับอ่าคุณครูนะครับว่า กิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมที่สองเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมคุณครูเลยนะครับที่ได้ดำเนินกิจกรรมแล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาทักษะในเรื่องของการสืบค้นในการตั้งคำถามในการตั้งสมมติฐานซึ่งมันก็จะเป็นปัจจัยหลักของการทำโครงงานนะครับอันนี้ต้องต้องชื่นชมและรวมไปถึงจิตวิญญาณของความเป็นครูในการกระตุ้นให้นักเรียนได้ได้พูดได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเนี่ยต้องต้องขอชื่นชมคุณครูมากๆครับแล้วก็เข้าใจบริบทเพราะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ พี เอ็ม ด้วยเป็นช่วงกิจกรรมหลักๆที่จะเข้ามาเยอะด้วยไหนจะมีการสอบวัดระดับต่างๆด้วยเนาะนะครับโอเคครับแล้วก็ผลเป็นยังไงบ้างนะครับในกิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมที่สองเด็กๆให้ความร่วมมือดีไหมนะครับแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรตรงไหนบ้างนะครับ
โดยภาพรวมนะคะเด็กๆก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ความสนใจเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่า
อืม
แต่ปัญหาก็คือเด็กป ห้า นะคะที่ขึ้นมาคือเขายังขาดประสบการณ์เกี่ยวกับการทำโครงงานนะคะคุณครูก็ต้อง
อื ม
ใช้วิธีกระตุ้นหรือว่า ใช้กลยุทธ์ที่ต่างจากสื่อที่ให้มานิดนึงก็คือ เพราะว่าจากถ้าเราจะบอกว่าปัญหารอบๆตัวมันก็จะกว้างไปคุณครูก็จะกำหนด
อา
วันแรกก็คือทด ทดลองทำเด็กก็จะมองไปปัญหาอู้ทั้งโลกเลยมันกว้างเกินคุณครูก็เลยลองชั่วโมงใหม่ตั้ง ตั้งกรอบให้มันแคบเข้าค่ะว่าเอาแค่ใน
อา
โรงเรียนแล้วก็ในห้องเรียนเราเท่านั้น เด็กก็จะเริ่มแบบเออเห็นปัญหาที่ชัดขึ้น
อืม
ก็พยายามเชื่อมโยงให้เห็นคุณครูก็จะต้องเป็นแบบว่าครูที่ปรึกษาที่จะต้องแบบแนะนำอย่างใกล้ชิดนิดนึงเพราะเขายังเด็กมากนะคะแต่
อืม
ไม่ได้อะไรเด็กเขาก็เริ่มแบบเออเริ่มคิด แบบว่าว้าวแล้วว่าจะต้องทำยังไงเขาก็เริ่มที่จะมองออกว่าเขาจะต้องมีการแบ่งหน้าที่แล้วก็กำหนดเป้าหมายจุดประสงค์ตอนนี้อยู่ในขั้นของ คือคุณครูจะสอนโครงงานอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า
อ๋อ
มันมันขาดเวลาก็เลยได้ชั่วโมงแนะแนวมามาทดลองเครื่องมือนี้ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็จะมีฟอร์มอยู่แล้วก็คือขั้น ออกแบบวางแผนนะคะซึ่งคุณครูทำไว้เป็นฟอร์มฉบับร่างว่าที่มาและความสำคัญมันก็เกิดจากปัญหาที่เด็กๆพบใช่ไหมคะตั้งจุดประสงค์อะไรพวกนี้เด็กก็จะค่อยๆ
อืม
วางแผนร่วมกันแล้วก็มาให้คุณครูตรวจก่อนแล้วค่อยถึงเขียนลงฉบับร่างได้ค่ะตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นไปหลังจากนั้นก็จะให้ลงมือทำ
อืม
ก่อนมีนาค่ะเพราะว่ามันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่จะต้องไปประกวดเดือนหน้าค่ะประกวดระดับ
<chuckles> อ๋อ ครับผม ครับ
คุณก็จะใช้เวลานี้ร่วมกันฝึกไปพร้อมกันแต่ว่ากลุ่มนี้จะต้องทำเร็วกว่าเพื่อนนิดนึงทำนอกเวลา
ครับ
อืม
เพื่อที่จะทันประกวดนะคะ
ครับผม
โอ้โฮ
ก็เห็นถึงการปรับประยุกต์ใช้ของคุณครูเนาะ แล้วก็นำเอานวัตกรรมเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มาปรับประยุกต์ใช้เข้ากับนวัตกรรมด้วยนะครับ แล้วก็มีการพลิกแพลงนะครับ ตามสถานการณ์แล้วก็บริบทของห้องเรียนที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมคุณครูมาก ๆ ครับ
สวัสดีคุณครูนลินีนะคะอ่าเดี๋ยวขอแนะนำตัวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณครูนภัสวรรณศรีทรงเมืองนะคะ เป็นนิสิตปริญญาโทอ่าสาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็พอดีอ่าได้ทราบว่าคุณครูเนี่ยเป็นคุณครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างอย่างอ่าอย่างเมื่อกี้ที่คุณครูอ่าได้ได้ชี้แจงมาใช่ไหมคะว่าในในขั้นปอ่าคุณครูได้ลงสอนด้วยในชั้นป สี่ด้วยไหมคะหรือหรือยังไม่ได้ดำเนินการ
ยังค่ะปห้าอย่างเดียวค่ะสื่อตัวนี้เพราะว่าชั้นอื่นเขายังเล็กเกินไปอะค่ะคือจะจะบอกโดยตรงว่าเด็กที่เนี่ย
อ๋อ ได้
เขาจะเขาจะอ่อนเรื่องวิชาการมากการเขียนการอะไรเขายังไม่คล่องเพราะฉะนั้นถ้าการจะทำโครงงานเนี่ยมันจะต้องแบบ มีเวลาจริงๆค่ะก็เลยว่าทดลองปห้าก่อนเขาจะมีความพร้อมระดับหนึ่ง
แต่แต่จากที่ จากจากวิดีโอที่คุณครูส่งมาแล้วก็เป็นภาพที่คุณครูส่งอ่ะอันนี้ก็อย่างต้องขอเชื่อมโยงกับพี่เอ็มว่าต้องขอชื่นชมจริงๆในระดับป ห้า แล้วคุณครูสามารถทำได้ขนาดนี้อะค่ะเพราะว่าเอ่อหนึ่งเลยที่ที่หนูได้ดูอะนะคะคือนักเรียนสามารถที่จะนำสิ่งรอบตัวใกล้ๆเขาแต่ว่าน่าจะเมื่อกี้ที่คุณครูได้ได้อธิบายมาว่าอ่าเอาสิ่งรอบตัวอย่างเช่นเรื่องของอ่า
ขอบคุณค่ะ
ความสะอาดใช่ไหมคะที่ที่ส่งมา
ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งเป็นเกี่ยวกับถุงนมเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสิ่งรอบตัวเขาอะค่ะก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยคิดประเด็นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ยังสามารถที่จะสามารถตั้งคำถามได้ด้วยอันนี้ก็คุณครูสามารถที่จะแบบจุดประกายจากจากทักษะเชื่อมโยงกับทักษะเพื่ออนาคตของเขาได้อะค่ะเพียงจุดเล็กๆตรงนี้ที่เขาเริ่มต้นจากตัวเขาเองที่โรงเรียนนะคะก็จะสามารถพัฒนาทักษะของเขาอะที่ถ้าไปต่อป
ค่ะ
หกอะค่ะเชื่อว่าคุณครูอะน่าจะสอนอ่าง่ายขึ้นแล้วก็มีวิธีการรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ได้ลงตัวมากขึ้นเพราะว่าจากเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าจะมีอ่าเหมือนน้องต้นแบบใช่ไหมคะกลุ่มที่จะต้องไป
ค่ะ
ค่ะก็เชื่อว่าอ่าคุณครูน่าจะสามารถที่จะ นำกระบวนการตรงนี้ค่ะไปต่อยอดได้หรือว่าไปพัฒนาเพิ่มต่อได้นะคะอันนี้ก็อยากชื่นชมคุณครูแล้วก็ในระยะเวลาเพียงเท่านี้กับประเด็นปัญหาที่สภาพโรงเรียนต้องประสบพบเจออยู่ด้วยก็คือในเรื่องของฝุ่นแล้วนักเรียนอ่ะไม่สามารถที่จะเข้ามา
ค่ะ
อ่าจัดการเรียนการสอนได้แบบแบบ onsite เลยอะค่ะ ก็ยังสามารถที่จะมีการดำเนินการได้ในขณะนี้ เพราะว่าเชื่อว่าสิ่งที่คุณครูได้ทำอะค่ะเล็งเห็นถึงสิ่งสะท้อนมาจากตัวนักเรียนเอง เพราะว่าถ้าคุณครูไม่ได้ดำเนินการปรับตามขั้นตอนหรือว่าใช้ทักษะประสบการณ์ของคุณครูแล้วอะค่ะ ก็เชื่อว่ามันจะไม่ได้เกิดผลออกมาได้ถึงขนาดนี้ เพราะนี่คือถึงขั้นที่สองเองก็คือนักเรียนสามารถที่จะรู้ประเด็นได้แล้วว่าอ่านักเรียนแต่ละกลุ่มอะค่ะจะสามารถทำโครงงานอะไรง่ายๆ รอบตัวเขาได้ค่ะ มีประเด็นคำถามที่ชัดเจนจากที่ดูในใบงานแล้วก็ดูจากวิดีโอค่ะ คุณครูขอชื่นชม
ขอบพระคุณค่ะ ก็คือป ห้า นี้เขายังเล็กใช่ไหมคะคุณครูก็จะยังไม่เน้นเรื่องรูปแบบของโครงงานที่แบบสมบูรณ์มาก คือให้รู้เขาเขารู้กระบวนการทำก่อน แต่พอระดับสูงขึ้นไปค่อยให้เขาเรียนรู้ว่ารูปแบบของโครงงานที่แบบสมบูรณ์แบบบทที่หนึ่งสองสามนี้ก็คือยังไม่กล่าวถึงแต่จะพูดภาพรวมว่า มีมีปัญหาอะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ตั้งคำถามแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาคิดชื่อโครงงานออกแบบวางแผน ทดลองค้นคว้าแล้วก็วิเคราะห์สรุปนำเสนอให้ให้เขาได้เป็นแค่นี้ก็พอแล้วค่ะตอนนี้ ครูสอน สอนต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะพอเขาขึ้นป หก ก็คือครูก็ยังสอนเขาอยู่มันก็จะเหมือนปูพื้นฐานเบื้องต้นไว้แล้วมันก็จะง่ายขึ้นอย่างที่อาจารย์ว่าค่ะ
อืม ค่ะก็แล้วในระหว่างดำเนินการนะคะคุณครูมีประเด็นปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะในในขั้นตอนหรือมีข้อสงสัยในขั้นตอนอื่นๆเพิ่มเติมสามารถคุยกับอ่าเรานิสิตทั้งสามคนได้เลยนะคะ
ก็คืออย่างอย่างส่วนใหญ่ก็ก็ไม่มีปัญหาค่ะคุณครูก็พยายามปรับใช้นวัตกรรมที่ทางนิสิตให้มาร่วมกับวิธีการของครูเพราะว่าบางทีการใช้สื่อของนิสิตอย่างเดียวบางทีมัน มันยังไม่ยังไม่ครอบคลุมอะค่ะคุณครูก็จะเอาวิธีการของคุณครูเข้ามาผสมผสานด้วยเพราะบางทีเด็กเขาก็ไม่เก่งดิจิทัลนะคะเพราะว่า ไอ้เล่นเกมน่ะเก่งแต่ว่าในการที่เราเขาจะไปสืบค้นข้อมูลอะไรผ่าน สื่อดิจิทัลนะเขาจะเขาจะยังไม่ค่อยถนัดคุณครูก็จะต้องแบบ ช่วยเขานิดนึงเพราะว่าบางทีเขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเน็ตอะไรเงี้ยค่ะคือปัญหานะคะคือปัญหา
อืมเข้าค่ะเข้าใจได้เนาะแล้วก็นักเรียนกำแบบเพิ่งอยู่ในระดับชั้นประถมการใช้สื่อเทคโนโลยีอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยเพื่อที่เราอาจจะได้นำไปปรับในตัวอ่ะคู่มือทักษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราสามารถที่จะปรับให้เข้ากับบริบทได้ในหลายๆรูปแบบอันนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าอ่าบางทีที่นิสิตคิดไปกับที่โรงเรียนนำไปใช้อาจจะเป็นข้อแลกเปลี่ยนปรับปรุงซึ่งกันและกันก็คือนักนิสิตอาจจะได้เอามาปรับปรุงในเครื่องมือของเราด้วยค่ะก็เป็นการรับฟังแลกเปลี่ยนในส่วนของการวัดและประเมินผลมีประเด็นตรงไหนไหมคะที่จะนำเครื่องมือไปใช้หรือว่า
อืม อืม
อ่าสามารถ ปรับเปลี่ยนตามรูปแบบของคุณครูตามที่คุณครูใช้แล้วสะดวก
การประเมินรายบุคคล มันมันเป็นงานกลุ่มนะคะบางทีเด็กบางคนครูจะให้เด็กที่เรียนอ่อนนะคะไปอยู่ในกลุ่มที่เด็กเรียนเก่งแบบปานกลางเพื่อ ดูแลเขาไปด้วยนะเพราะนั้นการประเมินภาพรวมครูก็จะใช้ภาพรวมของกลุ่มด้วยควบคู่กับรายบุคคลด้วยเพราะว่า
อืม
ถ้าเอารายบุคคลอย่างเดียวคือเด็กบางคนเนาะพูดตรงๆเลยห้องครูจะมี เด็กที่อ่านหนังสือไม่ออกอยู่ประมาณห้าคนเขียนไม่ค่อยได้คือเขาจะ
อืม
เขาจะไม่ไม่ค่อยมีการตอบสนองอะไรค่ะเขาก็จะไปแฝงอยู่กับเพื่อนเนี้ยก็จะประเมินภาพรวมค่ะเวลาประเมิน
อืม
ถ้าประเมินเขาคนเดียวก็คงรายบุคคลก็คือไม่ได้อะไร
อืม
กระบวนการทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนก็บอกอยู่ว่าให้แบ่งงานที่เขาถนัดให้เช่นเขา ระบายสีหรืออะไรเป็นอะไรเงี้ยก็ให้เขาตกแต่ง ใบงานหรือตกแต่งชาร์ตโปรชาร์ตอะไรอย่างเงี้ยให้เขามีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่อ่าอันนี้อาจเป็นเป็นมุมมองของคุณครูในการแก้ปัญหาที่เหมาะสมเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องยอมรับว่ามันก็จะมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่ที่เขาไม่ได้สามารถพัฒนาไปพร้อมกับเพื่อนได้เลยทักทีเดียวแต่ว่าก็เชื่อว่าการที่เขาได้ไปอยู่กับเพื่อนที่เขาพอจะมีความสามารถก็เชื่อว่าเขาจะได้เรียนรู้ไปกับเพื่อนด้วยไม่ใช่แค่กับคุณครูอย่างเดียวค่ะก็เชื่อว่าตรงนี้น่าจะ
ค่ะ
ช่วยให้เด็กที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะค่ะสามารถที่จะเห็นกระบวนการทำงานของเพื่อนด้วยค่ะไม่ไม่ใช่เราเรียนคนเดียวแต่เราเรียนไปกับเพื่อนอันนี้ก็ขอชื่นชมแนวคิดคุณครูที่แบบมีการจัดกลุ่มได้แบบหลากหลายตามความเหมาะสมและความสามารถของนักเรียนค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้พอดีมองเห็นสิ่งที่คุณครู ได้ได้ได้อธิบายมาเนี่ยคุณครูจะมีลักษณะของความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็รู้จักสภาพบริบทเป็นอย่างดีแล้วก็สามารถแก้สถานการณ์นะครับรวมไปถึงพลิกแพลง จากข้อมูลเดิมที่คุณครู อยู่ประจำชั้นก็จะรู้ว่าจะมีเด็กกลุ่มเด็กเก่งกลางอ่อนแล้วก็จะเอาอ่อนเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มคละกลุ่มเนาะเพื่อให้เขารู้รู้กระบวนการในการทำงานมีส่วนร่วมตรงนี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วบางทีเราอาจจะใช้ตัวนวัตกรรมตรงๆไปเลยเนี่ยมันก็ต้องเอามาพลิกแพลงปรับกับกับสถานการณ์ของเราด้วยกับบริบทของห้องด้วยอันนี้ก็ก็ก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างได้เลยนะครับกับคุณครูท่านอื่นถ้าเกิดว่าคุณครูท่านใดที่จะมาเรียนรู้กับคุณครูด้วยเนี่ยเป็นแบบอย่างได้เลยนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเชิญครับผมท่านน้องต่อนะครับคุณครูนภัสวัสดิ์
ค่ะเดี๋ยวยังไงก็อ่าในส่วนของกระบวนการที่หนึ่งแล้วก็กระบวนการที่สองนะคะจากที่เราพูดคุยกันก็เชื่อว่าก็คือน่าจะดำเนินการไปได้อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์จากกระบวนการที่หนึ่งกับสองนะคะทีนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่าส่งต่อให้กับน้องอาร์มนะคะคุณครูรัชพลด้วยการที่ เป็นผู้ร่วมกันสร้างเครื่องมือตรงนี้มาเพื่อที่จะเสนอแนะคุณครูหรือว่าแนวทางนะคะที่จะดำเนินการต่อในขั้นต่อไปที่คุณครูยังไม่ได้ดำเนินการเพื่อที่จะ เป็นการทำงานร่วมกันนะคะเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์หรือประสิทธิภาพกับนักเรียนนะคะเดี๋ยวเชิญส่งต่อให้น้องอาร์มค่ะ
ครับสวัสดีคุณครูนลินีนะครับผมครูรัชพลนะครับอย่างที่คุณครูนภัสวรรณได้แนะนำนะครับประสบปัญหาเดียวกันเลยครับในเรื่องของฝุ่นนะครับก็โรงเรียนอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีฝุ่นเช่นเดียวกันนะครับก็ ที่นี้ครับอยากจะพูดคุยกับคุณครูครับในเรื่องของขั้นตอนต่อไปนะครับอย่างเช่นในเรื่องของขั้นขั้นตอนที่เป็นการเริ่มศึกษาข้อมูลนะครับเด็กๆเนี่ยได้เริ่มจากปัญหาที่เป็นปัญหาใกล้ตัวเหมือนที่คุณครูได้เริ่มมานะครับผมคิดว่ามีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ทีนี้อยากอยากจะฟังว่าคุณครูวางแผนในการทำขั้นตอนที่สาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ยครับในในช่วงไหนบ้างแล้วก็ดำเนินการอย่างไร บ้างครับคุณครูครับ
ในในขั้นตอนที่สามการศึกษาค้นคว้านะคะก็คาดว่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ค่ะแล้วก็ช่วงกุมภาก็เป็นขั้นศึกษาค้นคว้าแล้วก็ลงมือทำค่ะก็น่าจะเสร็จก่อนก่อนปิดเทอมค่ะเพราะว่าบางทีก็ต้องใช้เวลาว่างนะคะคือเด็กเขายังจัดสรรเวลาไม่ค่อยเป็นนะคะเขาก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยแต่เด็กบางคนเขาก็กระตือรือร้นนะคะมันจะมีบางส่วนที่กระตือรือร้นแต่คุณครูก็ให้เขายืดหยุ่นตามความเหมาะสมเพราะว่าเราให้เขาเรียนรู้คือตามความสนใจนะคะก็ต้องให้เวลาคุณครูก็จะบอกว่าก่อนสอบทุกคนจะต้อง ได้ข้อมูลมาเพื่อที่จะมานำเสนอนะคะจะทำรายงานอะไรแบบนี้ คือถ้าใครเขียนพิมพ์ไม่เป็นคุณครูก็ให้เขียนโดยให้เลือกคนที่เป็นสมาชิกกลุ่มที่แบบว่า ลายมือสวยแต่ถ้าใครมีความสามารถในการจัดพิมพ์ก็จะให้ตัวแทนไปพิมพ์เป็นรูปเล่มมาอะไรประมาณนี้เพราะเด็กทุกวันนี้เขาก็เริ่มพิมพ์เอกสารพิมพ์เบิร์ดเป็นแล้วค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็ จากที่ฟังท่านอาจารย์มาเมื่อสักครู่นะครับในเรื่องของการใช้ ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ ต้องใช้ประกอบกับความรู้ความสามารถของคุณครูด้วยใช้ประกอบกับความเรื่องของประสบการณ์ด้วยนะครับทีเนี้ย คุณครูเนี่ยใช้เทคนิคหลายๆอย่างในการในการดำเนินการคู่มือตัวนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่า ผมอยากจะสอบถามคุณครูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคู่มือเนี้ยอยู่ในคุณครูอยู่ในคุณครูที่ต้องการไปใช้เป็นคุณครูใหม่เลยไม่ได้มีประสบการณ์เทียบเท่าคุณครูเนี่ยคุณครูจะแนะนำอย่างไรบ้างว่าเราควรจะเพิ่มอะไรให้เขาสามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ถ้าเป็นครูใหม่บางทีเขาขาดประสบการณ์เขาอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าจะเริ่มยังไงจะไปตรงไหนเงี้ยก็คือมันจะง่ายในการนำไปใช้ค่ะ ส่วนขั้นวางแผนอะไรพวกนี้ก็อาจจะทำเป็นอย่างของคุณครูก็จะทำเป็นใบงานไว้ให้เด็กคิดคิดตามเป็นขั้นตอนตาม step นะคะแค่อธิบายว่าเช่นเราจะ บอกที่มาความสำคัญหรือ จุดมุ่งหมายของการทำเราจะต้องพูดว่าไงครูจะต้องอธิบายยกตัวอย่างแม่น้ำทั้งห้าว่าทำไมถึงทำเรื่องนี้แล้วเด็กเขาก็จะเขียนร่างแล้วก็มาเขียนลงเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะคะ คือถ้าไม่มีตรงนี้ให้มันจะก็จะลำบากค่ะเพราะว่าการที่เด็กไปคิดเองหรือครูที่ขาดประสบการณ์ไปคิดเองเขาบางคนเขาไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำโครงงานมาเลยถูกไหมคะคุณครูเขาก็จะยากนิดนึงสำหรับเขานะคะ
ครับขอบพระคุณคุณครูมากเลยครับเราได้ ตัว ข้อที่จะต้องนำไปปรับปรุง ในการแก้ไขคู่มือตรงนี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่เราไม่ได้ลงไปหน้างานของโรงเรียนคุณครูเนาะพวกเราก็มีโรงเรียนในตามบริบทของของนิสิตเองนะครับก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในบริบทของคุณครูซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณคุณครูตรงนี้มากนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าในขั้นตอนต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลลงมือทำหรือแม้กระทั่งในช่วงของการสุดท้ายก็คือการสะท้อนเนี่ยก็จะสามารถดำเนินการได้ตาม กรอบเวลาตามที่คุณครูได้แจ้งมาแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่เรามองเห็นว่าอยากจะช่วยคุณครูได้หรือคุณครูอยากให้เสริมเพิ่มเติมได้ก็เราก็จะอัปเดตกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ขออนุญาตส่งต่อให้กับพี่เอ็มครับ
ครับ ยังไงก็ต้องขอให้กำลังใจคุณครูนะครับ <chuckles> เพราะว่าช่วงแรกที่ที่ปอเอกไปก็จะได้มีการไปสอบถามท่านผู้บริหารก็บอกว่าโครงงานเป็นเป็นเรื่องสำคัญท่านฝ่ายบริหารก็อยากอยากอยากให้กระตุ้นเรื่องของโครงงานแล้วก็พอดีว่า
ค่ะ
ดีใจมากที่พบว่าคุณครูเป็นคุณครูสอนโครงงานอยู่แล้วแล้วเป็นครูวิทยาศาสตร์ด้วยรู้กระบวนการในการตั้งสมมติฐานการออกแบบการทดลองนะครับจนกระจนกระทั่งแบบว่านำไปสู่การสรุปผลการทดลองซึ่งมันจะเป็นฐานเดียวกันนะครับกับการกระบวนการทำโครงงานอยู่แล้วยิ่งเรายิ่งดีใจเลยแล้วก็วันนี้เห็นคุณครูนะครับได้นำการทดลอง การ การใช้นวัตกรรมไปสู่การทดลองในห้องเนี่ยเรายิ่งดีใจมากเลยว่าสิ่งที่เราได้สร้างสรรค์กันมาทำกันมาเนี่ยได้ได้นำไปสู่ไปสู่มือของคุณครูแล้วก็อยากให้กำลังใจคุณครูนะครับ นะฮะแล้วก็ ชื่นชมมากแล้วก็บอกว่าวันนี้เราได้มีโอกาสได้มาเจอคุณครูที่เป็นแบบอย่างในการสอนโครงงานด้วยนะครับหรืออาจจะพัฒนาเป็น best practice ได้นะครับคุณครู <chuckles> ก็จะยินดีเลย
คง คงยังไม่ถึงขนาดนั้นละค่ะไว้เรียนรู้กันก็ถือว่าคุณครูกับทาง
<laughs>
นิสิตก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาเติมเต็มให้ครูแล้วกันเพราะว่าบางทีครูอาจจะใช้วิธีแบบ
ครับ
ยังเป็นครูสมัยโบราณอยู่เพราะว่ามันอยู่ที่
<chuckles> อืม
เอ่อกลุ่มทดลองเราด้วยบางทีใช้วิธีแบบเทคโนโลยีมากบางทีเด็กเขาก็เข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็ยังไม่ได้เก่งเทคโนโลยีมากอาจจะเป็นครูอยู่สมัยกลางๆไม่ถึงกับ
อืม อะฮะ อา
เก่ามากๆก็ก็ไม่ค่อยเก่งเหมือนเด็กยุคใหม่นะคะก็จะพยายามนำนวัตกรรมที่นิสิตให้มามาปรับใช้กับของครูร่วมกัน
อืม อืม ครับ
จะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางมอเกษตรเช่นเดียวกันนะคะที่อนุเคราะห์นวัตกรรมมาให้ทางโรงเรียนค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ ครับ ๆ ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณมากนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
อือ
หากมีปัญหาหรือว่าข้อติดขัดอะไรสามารถติดต่อนิสิตมาได้ทุกทางทุกช่องทางเลยนะคะ
อา
ค่ะขอบคุณเช่นกันยินดีค่ะ
ค่ะ
ครับ ขออนุญาตกดไลก์ให้เลยนะครับ
ค่ะงั้นขออนุญาตรบกวนคุณครูเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสัดี
บ
ค่ะ